วันนี้ก็มาที่ไซต์งานอีกครั้งหนึ่ง อาคารหลังนี้เมื่อคราวที่แล้วเราเทปูนทรายปรับระดับดาดฟ้านะครับ ไปบางส่วนแล้วที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ วันนี้ก็พร้อมอีกส่วนหนึ่งอยู่ในผืน อาคารเดียวกันนะต่อเนื่องมา ด้านนี้จะเป็น ส่วนสุดท้ายละที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือส่วนนี้จะเทวันนี้เสร็จเรียบร้อยของดาดฟ้าอาคารนี้ เนื้อที่บนดาดฟ้าประมาณไร่กว่า นะครับ ประมาณ 1,700 1,800 ตารางเมตร เราเทปรับระดับด้วยปูนทรายประมาณความหนา ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้คือประมาณ3เซนติเมตรโดยใช้ท่อ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้วบวกความหนา วาง เป็นแนวไกด์ไลน์ตามที่ วิดีโอคราวที่แล้วก็ได้ นำเสนอไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มา นำเสนออีกครั้งหนึ่ง นะท่อ PVC เราก็มีการล็อก ไม่ให้เคลื่อนตัว มีคล้ายๆปุ่มนะฮะล็อก หัวกลางแล้วก็ท้าย มุ่งหน้าไประดับต่ำสุดตรงบริเวณท่อระบายน้ำที่เห็นอยู่ด้านหน้า นะครับ เป็นจุด ระบายน้ำลงไป ท่อแล้วก็เดรนออกไปจากดาดฟ้าอาคาร ตอนนี้รถปั๊มก็มาถึงแล้วนะครับกำลัง ตั้งในจุด ที่จะ ยื่น แขนหรือบูมของ รถคอนกรีตปั๊ม มาเทในส่วนที่ อยู่บนนี้นะครับ ก็มีด้านที่ไกลที่สุดอยู่ตรง ด้านหน้าโน้นนะครับ ไกลสุด แต่ก็ถึงนะครับบูมของเรามีความยาว 40 เมตร ก็การเตรียมพร้อมเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ก็มาเทกันช่วงเช้าอากาศมืดครึ้มนะครับ มีเมฆ แล้วก็มีลม เอื่อยๆนะที่มองมุมไปที่ไกลๆเราจะเห็น คลื่น หาด นะคลื่น ตรงเลยปั้นจันสีแดงโน่นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ติด ทะเลชายหาด ก็บรรยากาศดีครับอยู่ติดทะเล วันนี้เราก็เทคอนกรีตประมาณ 20 ถึง 25 คิว นะครับเทความหนาไม่เกิน3เซนติเมตร เต็มที่ นะโดยรอบพื้นที่ตรงนี้ ก็บางจุดอาจจะมีความหนา เกิน3ก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ3เต็มที่ไม่เกิน4ก็แล้วกัน เรียกว่าเต็มที่ไม่เกิน4เซนติเมตรเพราะนั้นคอนกรีตก็จะมี ปริมาณเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะครับ ก็ต้องคอยสังเกต ขณะที่กำลังเท ต้องคอย คิดคำนวณไป ตามหน้างานนะครับ หลังจากตั้งรถปั๊มแล้วเดี๋ยวเราก็ เริ่มสั่ง คอนกรีตสำเร็จรูปเป็นปูนทรายนะฮะเป็นมอร์ตาร์